มาจากทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ วันนี้ปรึกษาเป็นเรื่องของอ่าวันเดือนปีเกิดนะฮะ แล้วก็เป็นการคำนวณเรื่องโชคชะตาว่าทั้งหมดในรอบด้านนั้นเป็นอย่างไรครับอ่ารู้สึกโอเคครับ สิ่งที่คำนวณมาถือว่าค่อนข้างแม่นยำนะฮะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในในชีวิตตอนนี้ก็ถือว่าแม่นครับ แตกต่างกับโซเชียลเยอะครับ ตัวจริงจะเป็นกันเอง จะไม่ได้แบบว่าเหมือนกับภาพลักษณ์ตอนที่ก่อนที่เจอครับ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะเขาจะเป็นคนเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่พอพูดจริง ๆ เจอจริง ๆ ไม่ได้เยอะง่ายแล้วก็ friendly มากครับ ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากรู้เกี่ยวกับโชคชะตาอะไรเงี้ย การที่ให้ซินแสเป็นหนึ่งเนี่ยช่วยในเรื่องของการตัดสินใจในการดูดวงนะครับ ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ดี แล้วก็อาจจะได้สิ่งต่างๆที่กลับไปมากกว่าการดูดวงด้วยอาจจะแบบได้ข้อคิดและเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้ครับ ขอบคุณครับ
ซินแสเป็นหนึ่ง